คืนนี้ผมจะเล่าตำนานผีไทยที่น่ากลัวที่สุดที่คุณไม่ควรฟังคนเดียว นั่นคือเรื่องของผีปอบ ว่ากันว่า ปอบเป็นวิญญาณร้ายที่สิงสู่ในร่างคน เมื่อเข้าสิงแล้วจะทำให้คนนั้นมีพฤติกรรมแปลกประหลาด กินของดิบๆคาวๆ และส่งกลิ่นเหม็นเน่า ชาวบ้านเชื่อว่าปอบจะออกหากินในเวลากลางคืน โดยการเข้าสิงสู่ในสัตว์เลี้ยงหรือแม้แต่คน เพื่อสูบกินพลังชีวิต เหยื่อของปอบมักจะเจ็บป่วยอย่างหาสาเหตุไม่ได้ และทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็ว วิธีสังเกตคนที่ถูกปอบสิงคือ ดวงตาจะแดงก่ำ ผิวหนังซีดเซียว และมักจะพูดจาไม่รู้เรื่อง หากพบเจอใครที่มีลักษณะเช่นนี้ ควรรีบแจ้งผู้ที่มีความรู้ทางไสยศาสตร์มาช่วยปราบ เรื่องราวของผีปอบยังคงเป็นที่เล่าขานกันมาจนถึงปัจจุบัน และเป็นหนึ่งในตำนานผีไทยที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด ดังนั้นถ้าคุณไม่อยากฝันร้าย คืนนี้อย่าลืมปิดไฟและภาวนาให้ดีก่อนนอนนะครับ